ฉันอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ ฉบับปรับปรุงใหม่ เพิ่มเป็น 42 วัน เขียนโดย ริควอร์เรน ผู้เขียนหนังสือที่มียอดขายอันดับหนึ่ง โดยการจัดอันดับของ นิวยอร์กไทม์ หนังสือที่มียอดขายทั่วโลกมากกว่า 32 ล้านเล่ม วิดีโอนี้เป็นหน้าที่ 11 ถึงหน้าที่ 17 การเดินทางโดยมีวัตถุประสงค์ เก็บเกี่ยวประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ให้มากที่สุด หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือธรรมดา แต่เป็นคู่มือเพื่อนำไปสู่การเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งใช้เวลาเพียง 40 วัน และมีเพิ่มบทพิเศษอีก 2 บท ซึ่งจะช่วยให้คุณค้นพบคำตอบสำหรับคำถามที่สำคัญที่สุดของชีวิต นั่นคือ ฉันอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร ก่อนจะสิ้นสุดการเดินทางนี้ คุณจะทราบพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ และเข้าใจภาพรวมของชีวิตว่า ทุกๆส่วนของชีวิตคุณเชื่อมโยงกันได้อย่างไร การมีมุมมองเช่นนี้จะช่วยให้คุณลดความตึงเครียด ช่วยให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้น ช่วยให้คุณเพิ่มความพึงพอใจ และที่สำคัญที่สุดคือ เตรียมคุณให้พร้อมสำหรับชีวิตนิรันดร์กาล 40 วันข้างหน้า ปัจจุบันอายุเฉลี่ยของคนทั่วไปคือ 25,550 วัน ถ้าคุณเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ คุณก็จะมีชีวิตยืนยาวแค่นั้น แล้วคุณไม่คิดหรือว่า มันเป็นการกระทำที่ชาญฉลาด ถ้าคุณจะกำหนดเวลาโดยเฉพาะไว้ 40 วัน เพิ่มบทพิเศษอีก 2 บทเป็น 42 วัน เพื่อค้นหาว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ให้คุณทำอะไรกับชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณ พระคัมภีร์แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรงกำหนดระยะเวลา 40 วันไว้ เพื่อเป็นช่วงเวลาที่สำคัญฝ่ายจิตวิญญาณ เพราะเมื่อไรก็ตามที่พระเจ้าทรงต้องการเตรียมใครสักคนเพื่อพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็จะทรงใช้เวลา 40 วัน ชีวิตของโนอาห์ได้รับการเปลี่ยนแปลงโดย 40 วันที่ฝนตก โมเสสได้รับการเปลี่ยนแปลงโดย 40 วันบนภูเขาซีนาย พวกคนสอดแนมได้รับการเปลี่ยนแปลงโดย 40 วันในแผ่นดินแห่งพระสัญญา ดาวิดได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยการท้าทาย 40 วันของโกลิอัท เอลียาได้รับการเปลี่ยนแปลงเมื่อพระเจ้าประทานกำลังสำหรับ 40 วันจากอาหารมื้อเดียว นีเนเวห์ทั้งเมืองได้รับการเปลี่ยนแปลงเมื่อพระเจ้าประทานเวลา 40 วันให้ประชาชนกลับใจ พระเยซูได้รับฤทธิเดชเมื่อทรงอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 40 วัน พวกสาวกได้รับการเปลี่ยนแปลงโดย 40 วันที่พวกเขาอยู่กับพระเยซูภายหลังการคืนพระชนม์ 40 วันต่อไปนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ หนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็น 40 บทสั้นๆ มีการเพิ่มบทพิเศษอีก 2 บท ผมขอวิงวอนคุณอย่างจริงจัง ให้อ่านเพียงแค่วันละ 1 บท เพื่อคุณจะมีเวลาคิดถึงการนำสิ่งที่ได้อ่านมาปฏิบัติในชีวิตของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า จงยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงท่านเป็นคนใหม่ โดยการเปลี่ยนวิธีคิดทั้งหมดของท่าน และท่านจะรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้ท่านทำอะไร โรม บทที่2 บทที่ 12 ข้อที่ 2 เหตุผลประการหนึ่งที่หนังสือส่วนใหญ่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเราก็คือ เราอยากอ่านบทต่อไปมากจนเราไม่ยอมหยุดและใช้เวลาพิจารณาอย่างจริงจังถึงสิ่งที่เราเพิ่งอ่านไป เรารีบอ่านความจริงประการถัดไปโดยยังไม่ได้ใคร่ครวญถึงสิ่งที่เราเพิ่งเรียนรู้ อย่าอ่านหนังสือเล่มนี้เพียงอย่างเดียว ให้คุณตอบสนองในสิ่งที่คุณเรียนรู้ด้วย โดยการขีดเส้นใต้บันทึกความเห็นของคุณลงไป ทำให้หนังสือเล่มนี้เป็นบันทึกส่วนตัวของคุณ หนังสือที่สามารถช่วยผมได้มากที่สุด ไม่ได้เป็นหนังสือที่ใช้อ่านเพียงอย่างเดียว แต่เป็นหนังสือที่ผมขีดขีดเขียนเขียนจนเป็นบันทึกส่วนตัวของผม คุณลักษณะ 5 ประการสำหรับช่วยเหลือคุณ ตอนท้ายของแต่ละบทจะมีส่วนที่เรียกว่าคิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ซึ่งคุณจะพบสิ่งต่อไปนี้ ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ คือความจริงสั้นๆที่ทรงคุณค่าที่สรุปหลักการดำเนินชีวิตด้วยวัตถุประสงค์ ซึ่งคุณสามารถคิดทบทวนตลอดทั้งวัน เปาโลบอกแก่ทิโมธีว่า จงใคร่ครวญสิ่งที่ข้าพเจ้าได้พูดมา เพราะพระองค์ผู้เป็นเจ้าจะประทานความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่าน 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 7 ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ คือหัวข้อพระคัมภีร์หลักสำหรับบทนั้น ถ้าคุณต้องการพัฒนาชีวิตของคุณจริงๆ การท่องจำข้อพระคัมภีร์อาจเป็นอุปนิสัยสำคัญที่สุดซึ่งคุณสามารถเริ่มฝึกฝนได้ คุณอาจลอกข้อเหล่านี้ลงบนสมุดเล่มเล็กๆ เพื่อพกติดตัว คำถามสำหรับพิจารณา คำถามเหล่านี้จะช่วยคุณคิดว่าสิ่งที่คุณได้อ่านจะส่งผลอะไรต่อชีวิตของคุณ และจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของคุณได้อย่างไร ผมขอหนุนใจให้คุณเขียนคำตอบของคุณลงบนที่ว่างของหนังสือหรือในสมุด การเขียนสิ่งที่คุณคิดคือวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้ความคิดของคุณมีความชัดเจนยิ่งขึ้น สิ่งที่คุณสามารถรับฟัง ในวงเล็บเป็นภาษาอังกฤษ คือคำแบ่งปันเพิ่มเติมของผมในแต่ละบท โดยความยาวของคลิปเสียงนั้นจะมีความยาวประมาณ 40-50 นาที และในภาคผนวก1คุณจะพบคำถามเพื่อการอภิปราย ผมขอวิงวอนคุณอย่างจริงจังให้หาเพื่อนคนหนึ่งหรือมากกว่านั้นที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ร่วมกับคุณระหว่าง 40 วันต่อไปนี้ การเดินทางมักจะดียิ่งขึ้นเมื่อมีเพื่อนเดินร่วมทาง คุณจะสามารถอภิปรายสิ่งที่คุณอ่านหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนหรือคนกลุ่มเล็กๆที่อ่านหนังสือเล่มนี้ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเข้มแข็งมากขึ้นและลึกซึ้งฝ่ายจิตวิญญาณยิ่งขึ้น การเติบโตฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงไม่ใช่การปลีกตัวไขว่คว้าแบบตัวใครตัวมัน ความเป็นผู้ใหญ่จะเกิดขึ้นโดยความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมในชุมชน วิธีที่ดีที่สุดในการอธิบายพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณคือการให้พระคัมภีร์พูดเอง ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงยกข้อพระคัมภีร์มากมาย โดยใช้พระคัมภีร์กว่า 1,000 ข้อจากฉบับแปลต่างๆกันถึง 15 ฉบับ ผมใช้พระคัมภีร์หลายฉบับเพื่อประโยชน์ในการให้เหตุผลสำคัญหลายประการ ซึ่งผมได้อธิบายไว้ในภาคผนวกที่ 3 ผมอธิษฐานเพื่อคุณอยู่ ขณะเขียนหนังสือเล่มนี้ ผมมักจะอธิษฐานขอให้คุณได้สัมผัสกับความรู้สึกที่น่าทึ่งของความหวัง พลังแห่งชีวิตและความปิติยินดี ซึ่งเกิดจากการค้นพบสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้คุณทำในโลกนี้ โดยไม่มีอะไรจะเปรียบได้ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น เพราะรู้ว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมายกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับผมแล้ว และผมไม่เคยเป็นเหมือนเดิมอีกเลย ตั้งแต่ผมได้ค้นพบวัตถุประสงค์สำหรับชีวิตของผม เพราะผมรู้ถึงประโยชน์เหล่านี้ ผมจึงอยากท้าทายให้คุณเกาะติดอยู่กับการเดินทางฝ่ายวิญญาณนี้ตลอด 40 วันข้างหน้า และไม่พลาดที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้แม้แต่วันเดียว ชีวิตของคุณมีค่าพอที่คุณจะใช้เวลาคิดถึงมัน ให้คุณกำหนดการอ่านหนังสือเล่มนี้ และนัดพบประจำวันในตารางเวลาของคุณ และถ้าคุณตกลงจะทุ่มเทจริงจังกับสิ่งนี้ ขอให้เราลงนามในพันธสัญญาด้วยกัน การลงนามสำหรับสิ่งที่คุณทุ่มเทอย่างจริงจังนั้น เป็นการกระทำที่มีความสำคัญ ถ้าคุณมีเพื่อนที่จะอ่านไปพร้อมกับคุณจนจบ ให้เขาหรือเธอลงนามด้วย ฉบับปรับปรุงเพื่อคนรุ่นใหม่ คำแนะนำจากริควอร์เรน เราไม่ได้เก็บสิ่งเหล่านี้สำหรับพวกเราเอง เราส่งต่อสิ่งเหล่านี้ไปยังคนรุ่นใหม่ สดุดี 78 ข้อที่ 4 เมื่อเร็วมานี้ มาร์ค เด็กหนุ่มอายุ 22 ปี ติดต่อผมผ่านทางสังคมออนไลน์ ขณะที่พวกเราทุกคนคุยกันทางออนไลน์ เขาถามผมว่า ทำอย่างไรเขาถึงจะรู้วัตถุประสงค์ของชีวิตของเขา เขาได้เห็นพ่อแม่ของเขาอ่านหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ แต่เขายังไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะในขณะที่หนังสือเล่มนี้ออกวางจำหน่าย เขามีอายุเพียงแค่ 12 ขวบเท่านั้น คนรุ่นใหม่ในทุกๆรุ่นต้องการที่จะค้นหาพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกเขา ซึ่งพระเจ้าได้ใส่ภาระใจให้คนรุ่นก่อนหน้าทำหน้าที่ส่งต่อในสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้ เพื่อคนในรุ่นต่อไปสามารถตั้งความหวังอีกครั้งในพระเจ้า สดุดี 78 ข้อที่ 7 โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนับตั้งแต่หนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ได้เริ่มวางจำหน่ายเป็นครั้งแรก แต่พระประสงค์อันเป็นนิรันดร์ของพระเจ้ายังคงไม่เปลี่ยนแปลง เรามีเครื่องมือและช่องทางใหม่ๆสำหรับช่วยให้เข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อเรา สำหรับฉบับปรับปรุงใหม่นี้ผมได้เพิ่มเติมลักษณะพิเศษอีก 4 ประการคือ QR Code สำหรับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ เพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่คลิปวิดีโอแนะนำทั้ง 42 บท ในตอนท้ายของแต่ละบทเรียนจะมีลิงก์เชื่อมโยงเข้าสู่การสอนของผม ซึ่งมีมากกว่า 30 ชั่วโมง เพิ่มเนื้อหาใหม่อีก 2 บทที่กล่าวถึงอุปสรรคในการดำเนินชีวิตตามวัตถุประสงค์ การเข้าถึงชุมชนออนไลน์ที่คุณสามารถเป็นพยานเกี่ยวกับการเดินทางตามพระประสงค์ของพระเจ้า เพื่อรับการตอบรับและได้รับการสนับสนุนจากชุมชนออนไลน์ ผมขออุทิศหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ฉบับปรับปรุงนี้สำหรับคุณทุกคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เช่นเดียวกับมาร์ค ชายหนุ่มที่สนทนากับผมผ่านสังคมออนไลน์ และเป็นผู้ที่มีคำถามเช่นเดียวกันกับเขาคือ ฉันเกิดมาทำไมในโลกนี้ ขออภัยค่ะ ฉันเกิดมาในโลกนี้เพื่ออะไร พระเจ้าทรงแสนดี ความซื่อสัตย์ ขออภัยค่ะ พระเจ้าทรงแสนดี ความสัตย์ซื่อของพระองค์ดำเนินไปสู่ชุมชนในทุกๆรุ่น สดุดี 100 ข้อที่ 5 พันธสัญญาของข้าพเจ้า ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศ 42 วันข้างหน้าในชีวิต เพื่อค้นหาพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของข้าพเจ้า ลงชื่อของคุณ ลงชื่อเพื่อนที่อ่านร่วมกับคุณ ริควอร์เรน สองหัวดีกว่าหัวเดียว เพราะสองคนช่วยกันก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ถ้าคนหนึ่งล้ม อีกคนก็จะได้ช่วยพยุงขึ้น สองคนย่อมต้านทานกำลังที่ใช้โจมตีคนเดียวได้ เชือกสามเกลียวขาดไม่ได้ง่าย ปัญญาจารย์ บทที่ 4 ข้อที่ 9 ถึง 10 และข้อ 12 ประชานิยม